เสียใจเลยครับเพราะว่าเตรียมตัวไว้แต่แรกอยู่แล้วว่ามันคือหน้าที่ของเรามันเสี่ยงที่จะโดนทุกวัน แล้วก็คุยกัน ในชุดอยู่แล้วว่า เราทำงานเนี่ยจะต้องพยายามให้มันเป็น100%แต่ว่าถ้าวันไหนมันไม่100%มันจะต้องจบที่เรา เราจะให้คนข้างหลังทหารพรานทหารราบเดินที่เดินตามเรามาเหยียบไม่ได้ เพราะเราจะไปขี้เกียจไปตอบคำถามว่า ถ้า ตรวจไม่เจอหรอทำไมลูกผมต้องมาเหยียบทำไมลูกแม่ต้องมาเหยียบอะไรเงี้ยมันรับไม่ได้ จะให้คนอื่นมามองว่า เราทำงานช่วยไม่ได้ทำงานไม่มืออาชีพไม่ได้ ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีเหล่าช่างด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีของเครื่องหมายที่เราไปได้เรียนมาก็เลย
สงครามทุ่นระเบิด
ใช่ครับสงครามทุ่นระเบิดทีแม็กอะไรเงี้ย มันรับไม่ได้ก็เลยจบที่เราดีที่สุดก็เลยเตรียมใจไว้ตั้งแต่ก่อนแล้ว ครับถ้าวันไหนมันพลาดจริงๆมันต้องจบที่เราจบคนข้างหลังเราไม่ได้
อืม